เอาสิจะจบไหมล่ะงานบุญเนี่ย <laughs> ทุกคนบุ๋มชอบยังชอบ feel ที่แบบ น้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานบุญ <laughs> ยังชอบอ่ะ คือแบบ ขอบคุณแขกกันไง เขาน่ารักอ่ะคือแบบ ไม่ได้คิดนะอันนี้ไม่ได้คิดไม่ได้คิดจริงๆไม่ได้คิดนิดเดียว ไม่ได้คิดเลยนิดเดียวไม่เคยคิด จริงๆไม่เคยคิดนิดเดียว คือมันเนาะทุกคนมันเห็นภาพอะด้วยความที่เป็นชิปคู่แบบพวกเราไง ชิปคู่พอมาเห็นอะไรแบบนี้ ไปสิจ้าความมโน ยืนหนึ่ง เลิศ <laughs> เลิศมากเราคือแบบไปไกลแล้วจ้า จาก ขอบคุณแขกเจ้าภาพปุ๊บมา อุ้มลูกเฉยอะไรอย่างนี้คือแบบว่ามีครบอะงานวันนี้งานบุญวันนี้มีครบจ้ะโอ้มีครบเลยพ่อแม่เหลือแต่ นั่นแหละ <laughs> ไปละเดี๋ยวโดน
สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำบุญมาเท่าไหร่ก็ให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะครับ
สาธุ
แล้วก็ ในวัดนี้มันก็คือกำลังของทุกคนที่ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าจะเป็นเข้ามาก็เป็นห้องน้ำแล้วก็มีหอระฆังไม่ว่าจะเป็น มี กุฏิด้วยครับผม แล้วบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้ก็คือสร้างโบสถ์ข้างหลังด้วยใช่ครับผมก็ รูปคร่าวๆจะเป็นแบบนั้นครับแต่พอสร้างมาจริงๆอลังการกว่านี้ครับ ใช่ครับก็ถือว่าเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ได้ผ้ากฐินพระราชทานด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบุญกันมา ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็รอยยิ้มเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
สาธุ
เดี๋ยวขอเชิญ ท่าน ขอเชิญท่านมัคทายก เอาท่านผู้หมวด นุชธนดล
วันนี้นำทีม น้องๆข้าราชการตำรวจมา
เดี๋ยวพูดใหม่เมื่อกี้แล้วก็ค่อยแคปคนเดียวไปลงนะ
น้องๆ นำทีมน้องๆข้าราชการตำรวจมา นำทีมโดยน้องออฟก็จะเป็น จ่าโพ ครับน้องโจก็จะเป็นหมวดแฮง
หมดแฮง
ครับหมวดแฮง
แฮงโอ้แฮงแฮง
ฮะแกปเปอร์ก็จะเป็น
ครับ
ดาบที่
ดับที
ครับ
ดับทีเนี่ยคือ
กี่ที่นี่แหละ ครับน้องโอมจะเล็กสุด
น้องโอมคือดาบ
จ่าสิบตรี
โอ้ จ่าสิบตรี
ครับ
ตรี ชื่ออะไรครับ
จ่าสิบตรีจำกันก็ได้ครับ
อ๋อจำไม่ได้จำลูกน้องไม่ได้
จำมันประเด็นทางงานน้ำกระโดนผมเซ็นเอกสารในห้องแอร์อย่างเดียว แล้วก็ใครอีกน้องมาร์ค
น้องมาร์ค
น้องมาร์ค ดับน้อย ครับส่วนผม
ชื่ออะไรครับ
เมื่อกี้ผมบอกว่าผมอะไรนะยศอะไรนะ ผู้หมวดธนดล ศิริแวว
เอ้า ผมมีซื้อน้ำเขาเจ้ะ
ไม่มี perfect
โอ้เงินจะขัด เดี๋ยวขอบคุณพี่ๆในวันนี้
ครับก็อนุโมทนาบุญกับพี่ๆด้วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานเนาะไปกฐินบุรีรัมย์บ้านของแม่นุ๊กเมื่อวานก็ยอดก็ไม่ใช่น้อยๆนะแล้วก็มีพี่ๆ FC บางส่วนก็ไปด้วยร่วมทำบุญกันเมื่อวานก็ยอด700,000เอ้ยไม่ใช่ 840,000 กว่าบาทเนาะ840,000 กว่าบาทก็อนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็มาวันนี้ก็ เป็นกฐินของไปโอริโอนะครับเป็นบุญใหญ่สร้างโบสถ์กันนะครับผมก็ขออนุโมทนาทุกคนด้วยเหมือนที่ไปพูดก็ ให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับคืนสักร้อยเท่าพันเท่าเลยนะสาธุนะครับทุกคนครับ
สาธุ สาธุอนุโมทนาบุญกับโรงทานข้างหน้าด้วยที่
ครับ
เป็นตั้งโรงทาน
น่าจะหมดแล้วแหละใช่ไหม
น่าน่าจะหมดแล้ว
เช้า
เพราะว่าตั้งแต่เช้าเลยเห็นว่าตั้งแต่เช้าใช่ค่ะ
อ่ะ
อ๋อน้ำส้ม
เก็บไว้ให้พี่เขากิน
แสดง
ไอ้ประกาศหา
ครับ
ไอ้น้องๆน้องๆตำรวจตรงไหน
น้องๆแก๊งอามิโคครับ
เอาของบ้านมันเด่นเลยนี่
อ๋อ กับบทุกคนเหรอครับ เอาอยู่ในศาลา
เอาอยู่ในศาลา ประกาศหาน้องๆนะข้าราชการตำรวจนะ เดี๋ยวรอผู้หมวดแป๊บนึงผู้หมวด ให้โอวาทแป๊บนึง
เดี๋ยวขอเชิญ
ครับ
สะพานบุญ
สะพานบุญ
คุณแต้มเบาลุง
คุณแต้มเบาลุงโขงครับเอาเรียนเชิญครับ
ต้องให้เกียรติชุดเขานิดนึงเพราะว่าผมเช่าสูทให้เขามาเลยวันนี้ครับมา
เดี๋ยวเอาไมค์ของ ผมก็ได้
เอาไมค์ของดาบไป
ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ของนกของปลายด้วยนะครับ จริงๆชุด ที่น้องใส่เป็นชุดของ ชุดขอเฝ้าเป็นตัวแทนของพระองค์นะครับ ก็ที่แรกว่าจัดให้เฉพาะน้องน้องปายใส่ แต่น้องปายบอกว่าปายอยากให้นกใส่ด้วย ก็จัดทั้งคู่เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ร่วมบุญ มาตั้งแต่ช่วงน้องเป็นโควิดนะทำห้องน้ำ สุขสบายบายบายโอริโอนะครับ ตรงนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกคนนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังร่วมทำบุญถ้าขึ้นชื่อว่าทำบุญสำหรับ